สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า วันนี้สะใภ้ฝรั่งเศสชวนเพื่อนๆมากินข้าวนำกันนะจ๊ะ พอดีเมื่อวานไปปิกนิกมาเนาะ ได้ผักมาเยอะเลยค่ะ แล้วก็ได้ห่อหมกมานำจ้ะเพื่อนๆจ๋า เป็นห่อหมกหน่อไม้กับห่อหมกไก่เนาะ แล้วก็เป็นผักดองค่ะ คนลาวฝั่งลาวเขาดองมาขายนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า อันนี้เป็นกวางตุ้งลวกค่ะ
Maman.
น้ำพริกตาแดง น้ำพริกป่นปลาทู พริกดิบป่นปลาทูจ้ะ มากินข้าวนำกันค่ะเพื่อนๆจ๋า วันนี้ขอปูเสื่อนั่งกินแบบบ้านๆเราเนาะ เพราะว่ากินอาหารประมาณนี้ก็ต้องแบบ นั่งแบบเนี้ยค่ะ ถึงจะแซ่บเนาะ เพื่อนๆว่าบ่จ๊ะ ข้างหลัง <laughs> โอ้ เอานั่งกินดีๆ กว่าจะได้กินข้าว โอ้ โนเออยากออกกล้องด้วย อ่ะ โอเค เอากินให้คุณผู้ชมดูสิ โอ้ อร่อยไหม อร่อยดีเหรอ สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อน สวัสดีครับ เออ โอ้ เก่งจริงๆเลย เออ สวัสดีครับ โนเออยากกินข้าวกับหม่ามองใช่ไหมลูก ใช่ไหม โนเอบอกพี่ๆสิ
Maman.
หนูกินไม่ได้ลูก ห่อหมกครับ มากินข้าวค่ะเพื่อนๆจ๋า วันนี้ขอนั่งแบบบุสุภาพนิดนึงเนาะ ขอกินแบบบ้านเจ้าของนะจ๊ะ เพราะว่ากินกับข้าวประมาณนี้ก็ต้องแบบ นั่งแบบนี้ค่ะ ถึงจะได้อารมณ์เนาะ ต้องขออภัยนะคะเพื่อนๆจ๋า ขัดสมาธิใส่เลยเนาะ ห่อหมกหน่อไม้จ้ะ เนี่ย โนเอก็จะเล่นสิลูก มานั่งดีๆ กวางตุ้งจ้ะเพื่อนๆจ๋า งามงามจ้ะ มีน้ำพริกสองแบบจ้ะ ตาแดงกับป่นปลาทูจ้ะ กินกับข้าวแบบบ้านๆจ้ะเพื่อนๆจ๋า นั่งแบบนี้ก็แซ่บไปอีกแบบจ้ะ ขออภัยจ้ะ นี่จ้ะ ผักดองนะจ๊ะ ผักกาดเขียวดองนะจ๊ะ แต่พอมาปลูกเมืองนอกต้นเขาจะน้อยๆค่ะ เขาจะบ่ใหญ่เนาะ แล้วเขาก็เอามาดองขายค่ะ เป็นคนลาวนะคะ คนฝั่งลาวที่มาอยู่ฝรั่งเศสจ้ะเพื่อนๆจ๋า เขาดองแซ่บๆเหมือนคนไทยเลยจ้ะนี่ค่ะ สีสวยเลยจ้ะ เขาใส่ขวดมาขายแบบเนี้ยค่ะ 5 ยูโรค่ะเพื่อนจ๋า นานๆได้ไปทีเนาะ เนี่ยค่ะ เขาดองสีอย่างสวยเลยค่ะเพื่อนจ๋า คนลาวเขากินคล้ายคนไทยเราเนาะ ชอบกินกับข้าวแบบนี้ค่ะเพื่อนๆจ๋า แซ่บของเราจริงๆค่ะเพื่อนจ๋า ทำไมลูก ไปเข็นดีๆสิลูกไป ไปที่ก็ไปหอบเอาแต่ผักมาจ้ะเพื่อนๆจ๋า ชอบกินผักจ้ะ แม่แกดองอร่อยจริงๆค่ะเพื่อนๆจ๋า ดองอร่อยเหมือนคนไทยเลยจ้ะ เสียงอาจจะดังหน่อยนะคะลูกชายปิดเทอมค่ะ อันนี้ห่อหมกไก่ค่ะ ทำหลายขั้นตอนเนาะซื้อเขากินนานๆที่ซื้อกินจ้ะเพื่อนๆจ้ะ แซ่บของเราจ้ะ ห่อหมกไก่ใส่กะทินิดนึงจ้ะห่อหมกหน่อไม้ ทำแบบลาวๆเนี่ยจ้ะใส่น้ำปลาร้าเนาะ แซ่บคนละแบบจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เพื่อนๆอยู่เมืองไทยอาจจะคิดว่ากับข้าวเนี้ยธรรมดามากแต่เพื่อนๆจ๋า แต่คนที่อยู่เมืองนอก เป็นอะไรที่แบบ สุดยอดมากค่ะได้กินกับข้าวประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆจ๋า แซ่บแซ่บ น้ำพริกตาแดงก็อร่อยจ้ะเพื่อนๆจ๋า อยู่บ้านกับเมืองไทยชอบนั่งกินข้าวแบบนี้จะอร่อยดีเนาะ แล้วช้อนก็ต้องเป็นช้อนประมาณนี้แล้วก็ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆจ๋า ถ้าช้อนหนาๆก็กินไม่แซ่บจ้ะ ยิ่งช้อนสมัยโบราณที่เป็นสีเขียวแบบเนี้ยค่ะสีเขียวบางๆจ้ะ กินข้าวแซ่บแซ่บค่ะเพื่อนจ๋า ห่อหมกไก่จ้ะ กลัวสายน้ำเกลือพัน พันกันนะคะ แล้วออกซิเจนจะไม่ไหล ไม่ใช่น้ำเกลือค่ะ ออกซิเจนค่ะ ปูก็ไปอยู่เป็นเพื่อนแก2 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็ รีบกลับมาทำงานบ้านจ้ะ แล้วก็มากินข้าวเนี่ยจ้ะ แล้วก็มีปลาที่เพื่อนบ้านให้มานะจ๊ะที่จะต้องทำเนาะ ถอดเกล็ดเรียบร้อยแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เหลือแต่ใส่เกลือจ้ะ แซ่บแซ่บผักดองผักนี่ก็แซ่บจ้ะ แซ่บทุกอย่างจะห่อหมกก็แซ่บ กวางตุ้งเหมือนกันจะเอามาปลูกเมืองนอกต้นกระแดงหมดจ้ะ เกิดขึ้นประมาณนี้จ้ะ ออกดอกจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ห่อหมก2ห่อ5จ้ะ มีห่อหมกหน่อไม้ล้วนๆห่อหมกไก่ใส่กะทิ ห่อหมกปลาใส่กะทิจ้ะ เผ็ดน้ำแซ่บน้ำค่ะเพื่อนๆจ๋า
C'est une bonne question, Brittany. Si tu m'en toi. Moi,
ติดใจผักดองค่ะ ห่อหมกด้วยจ้ะ
Vous n'avez absolument aucune chance tous les deux. Et vous ne devriez pas être là, d'accord? C'est vrai, tu as parfaitement raison. D'ailleurs, Rosaline, il est temps de rencontrer nos...
คลิปนี้ลาไปแล้วจ้า ขออนุญาตเติมข้าวก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋า ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมจ้า
Vous savez, je n'avais jamais...